ขออนุญาตพี่ท่านนี้นะฮะยืมรูปมาอธิบายนะครับสำหรับอาการปัญหานะครับรถ วิ่งวิ่งอยู่นะฮะบางทีก็มีอาการดับกลางอากาศนะครับ ก็เบื้องต้นนะก็อาจจะเกิดจากจุดยึดรัดนะ ที่เราเห็นนะครับ ส่วนใหญ่มันจะแตกหักนะครับทำให้สายไฟ Air4 เนี่ยมันสั่นนะบางทีมันหักหรือหักในนะครับ มันก็จะเกิดอาการ ที่ว่าได้นะครับวิ่งวิ่งอยู่นะครับ ก็ดับกลางอากาศนะคันเร่งหนักเหยียบไม่ขึ้นนะครับสตาร์ทติดไปต่อก็ดับอีกนะครับ เราสามารถขยับสาย ปลั๊ก Air4 นะครับ หรือตัดเปลี่ยนปลั๊กใหม่ก็ได้นะครับ หรือจะเขี่ย pin ใหม่ก็ได้ครับ หรือเราจะอาจจะลองนะครับ โดยการถอดปลั๊ก Air4 นะครับ แล้วก็สตาร์ทเครื่อง 5 วินาทีนะครับ แล้วก็ดับเครื่องนะครับ เสียบปลั๊ก Air4 กลับ แล้วก็ สตาร์ทเครื่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะมีไฟรูปเครื่องยนต์โชว์นะฮะให้เราใช้ OBD2 นะครับ อ่านและก็ลบโค้ดนะครับ อันนี้จะเป็นวิธีการในการรีเซ็ต ค่าน้ำมันนะฮะหรือว่ารีเซ็ตตัว Mass Air4 นะครับ ก็จะมีผลในเรื่องของ การรีเซ็ตในเรื่องของ AFR นะครับ ก็การฉีดจ่ายน้ำมันก็จะดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ไขปัญหาในการรีเซ็ต Mass Air4 นะครับ ถ้าไม่หายนะครับ หรือว่าถ้าใครเจออาการประมาณนี้นะฮะ แก้ปัญหาโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพารถสไลด์นะครับ ก็คือถอดปลั๊ก Air4 นะครับ แล้วก็สตาร์ทเครื่องนะฮะ เราจะสามารถขับรถประคองได้ไปจนถึงอู่นะครับ แล้วก็ให้อู่เนี่ยทำการตรวจเช็คแก้ไขนะ ส่วนใหญ่มันก็จะเกี่ยวข้องกับตรงนี้ นะครับ แต่สาเหตุนะครับ ในเรื่องของดับกลางอากาศเนี่ยมันก็ อาจจะเป็นในเรื่องของปั๊มติ๊กก็ได้นะฮะ หรืออาจจะเกิดจากสาเหตุอื่น อย่างเช่น แบตเตอรี่นะฮะแบตเตอรี่ที่ไม่รองรับเนี่ยอันนี้ตัวอย่างเป็น March Almera นะครับ ก็คือแบตที่รองรับจะต้องเป็นรองรับเขาเรียกว่าระบบ Start Stop นะฮะ แบตจะต้องระบุว่ารองรับ ISS หรือว่า EFB นะครับหรือว่า AMS นะครับ ระบบไดชาร์จอัจฉริยะนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ มันจะมีแบตเตอรี่เซนเซอร์นะครับ ตรงที่ขั้วลบ ถ้าเรา เลือกแบตนะครับ ที่เป็นแบตทั่วไปเนี่ยต่อให้เป็นแบตรถกระบะมาใส่นะครับ มันก็จะเกิดปัญหาในบางครั้งเนี่ยนะครับ ตอนที่ เราจอดนะเดินเบาเนี่ยติดไฟแดงอยู่นะครับ บางทีอาจจะวูบมาจนเกือบจะดับเลยก็ได้นะครับ เพราะว่า แบตเตอรี่โวลต์เนี่ยมันต่ำกว่า 11.5 นะครับสำหรับ March Almera นะครับ แบตเตอรี่ที่มันจะวิ่งอยู่เนี่ยอยู่ที่ 11.5 เนี่ยคือโวลต์ขั้นต่ำนะแล้วก็สูงสุดอยู่ที่ 14.7 เพราะนั้นถ้าเรามี OBD2 นะฮะบวกแอป Torque นะฮะ สามารถเชื่อมต่อผ่านจอ Android ได้หรือว่ามือถือก็ได้นะครับ เชื่อมต่อแบบ Bluetooth เราก็สามารถอ่านแล้วก็วิเคราะห์ได้นะว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ เพื่อที่เราไม่ต้องไปซื้ออะไรมาเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนสุ่มเดาไปเรื่อยนะครับ หรือบางทีช่างที่ไม่มีประสบการณ์ก็เราอาจจะโดนฟันได้ เพราะนั้น ลงทุนง่ายๆนะหลักไม่ถึง 1,000 นะฮะเราสามารถที่จะอ่านโค้ดลบโค้ดเองได้ แล้วก็ เรียกว่ามอนิเตอร์ค่าต่างๆได้ ซึ่งใน คลิปของผมใน playlist เนี่ยมากกว่า 600 คลิปนะฮะ ลองไปไล่ดูนะ ให้ตาแฉะไปเลยนะครับ ในเรื่องของวิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นด้วยตัวเองนะโดยที่เราไม่ต้องพึ่งพาช่าง ไม่ต้องพึ่งพารถสไลด์นะครับ ยกเว้นว่าเกียร์พังน้ำมันเกียร์รั่วนะอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วปัญหาหลาย ๆ อย่างเนี่ยเราสามารถแก้ไขเบื้องต้นด้วยตัวเองนะฮะแทนที่เราเสียเงินค่ารถสไลด์ 2,500 3,500 หรือว่า 5,000 นะฮะ เราก็สามารถที่จะประคองรถเนี่ยไปจนถึงบ้านนะฮะแล้วก็สามารถประคองรถเนี่ยไปถึงอู่ที่ใกล้เคียงเราก็ได้นะครับ อันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับ Almera/March นะครับ